สวัสดีครับเพื่อนๆครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมา คิว ซี กันเครื่องจี้ปูนนะครับหรือว่า วาย จี้ปูนแบบใช้เครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับแล้วก็เป็นเป้สะพายหลังนะเดี๋ยววันนี้เราจะมา คิว ซี จะส่งให้กับพี่ปัญญาพลนะครับพี่ปัญญาพลนะแกอยู่อำเภอเมืองจันทบุรีพี่ปัญญาพลน่ะเขาเป็นลูกค้าเก่าเราแต่ดั้งแต่เดิมเลยนะครับก็ contact กันมาตลอดนะครับไม่ไม่ทิ้งไม่ห่างนะครับแล้วก็นั่นคือความจริงใจที่ NB มีให้แล้ววันนี้พี่เขากลับมานะครับพร้อมกับต้องการเครื่อง วาย จี้ปูนแบบเป้สะพายหลังนะครับเราก็มีอยู่พอดีส่งให้ในราคาพิเศษเลยเพราะว่าราคาแบบอือหือนะก็แน่นอนว่าเป็นราคามิตรภาพนะครับแล้วก็ย่อมเยาที่สุดในท้องตลาดนะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับมันก็จะมีนี่ชุดเครื่องมือ kit นะครับนะ kit tool tool kit นะครับมีให้นะครับพวกประแจไขบล็อกหัวตรงหัวเทียนจะมีกระป๋องตวงน้ำมันด้วยของการเติมแต่ละรอบนะมันจะมีสเกลบอกไม่ต้องใส่สองทีไม่ต้องใส่สี่จังหวะอะไรนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างเดียวก็จะมีเล่มคู่มือให้นะครับซึ่งเป็นภาษาอังกฤษที่พวกเราถนัดกันอยู่แล้วแปลกันแบบสนุกเลยนะครับเมื่อไหร่จะทำภาษาไทยมาสักทีอ่ะมาดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่าเหมือนเดิมใครที่เคยใช้เครื่องตัดหญ้าหรือเครื่องปาดปูนติดเครื่องยนต์นะครับของบ้าน NB ก็จะเป็นเครื่องยนต์โฉมประมาณอย่างนี้แหละเครื่องยนต์สี่จังหวะเหมือนเดิมครับน้ำมันเครื่องเข้าทางนี้ออกทางนี้ถามว่าเติมเท่าไหร่ก็จะอยู่ในเลเวลประมาณ เจ็ดสิบซีซี แปดสิบซีซีนะครับไม่ไม่ถึงไม่เกินร้อยนะไม่ถึงเก้าสิบเติมเยอะนะถ้าเติมเยอะไอ้ควันตรงนี้มันก็จะเยอะขึ้นนะคนใช้งานก็จะมีควันปลิวเข้านะครับติดเต็มหลังเลยแหละเติมแค่เจ็ดสิบพอน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าทางนี้ปุ่มแยกน้ำมันนี่ปุ่มใสๆเหมือนเดิมครับถังน้ำมันอยู่นี่คาบูอยู่นี่มันอยู่สูงนี่นะคาบูอยู่สูงเราต้องแยกน้ำมันนะครับเพื่อที่จะดึงน้ำมันเข้าคาบูนะไม่งั้นมันจุดสตาร์ทไม่ติดก็ถ้าแยกเสร็จปั๊บก็ดึงสตาร์ทอ่ะเดี๋ยวผมดึงสตาร์ทที่เนี่ยทีเดียวติดเลยปุ่มคันเร่งอยู่ตรงนี้ดึงดึงเข้าหาตัวเราเนี่ยโดยการเร่งนะครับ ดับก็ปุ่มแดงๆปุ่มนี้โอ้ง่ายเดี๋ยวผมจะสะพายแล้วก็สาธิตการจี้ปูนให้ดูเลยโอเคเดี๋ยวผมสตาร์ทเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็เป็นคลิปแบบให้พี่เขาเห็นได้ดูเลยนะจากคนไม่เคยนะครับผมก็ไม่เคยนะส่วนใหญ่ขายอย่างเดียวเดี๋ยวลองให้เพื่อนๆดูเลยลองให้เห็นนะครับว่าคนไม่เคยทำเนี่ยแล้วมาทำเนี่ยมันจะดูทะมัดทะแมงไหมเนี่ยเฮ้ยมันก็มันก็โอเคนะไปไม่อย่างนี้แหละจับก้านอย่างนี้มือขวาจับอย่างนี้เครื่องติดนะแต่ว่าอันนี้มันไม่สั่นหรอกเพราะว่ามันตรงต้องลงล็อกลงเดือยนะ อ่า มันเดี๋ยวผมมาสาธิตตรงนี้อันนี้เราใส่น้ำไว้เวลาลูกน้องเราไปจี้งานถนนคอนกรีตนะครับก็คือจะเดินไปจี้ที่ถนนอะไรก็ไปอย่างนี้แหละเดินแล้วก็จุ่มจุ่มลงไปเลยนะเร่งเครื่องแล้วก็จุ่มลงไปจุ่มลงไปจุ่มลงไปมันสั่นอยู่แล้วนี่ก็ไปอย่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องผมดึงเข้าอันนี้นะผมจะดึงเข้ามาสังเกตดูน้ำ นะ เดินไปก็จี้อย่างนี้ไปนะเดินไปก็จี้อย่างนี้ไป ถ้าสั่นพอแล้วก็ตรงนี้ก็เร่งเอาที่เราพอใจไม่ใช่ว่าสั่นแบบสุดแต่ว่าคอนกรีตมันเหลวแล้วมันคละตัวดีแล้วก็อันนี้เราก็ไม่ต้องไปเร่งเครื่องมากเดี๋ยวน้ำมันมันหมดเยอะหมดเร็วผมจะเร่งนะเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเร่งสูงสุดแล้วนะครับมันจะเป็นยังไงมาดูน้ำนะครับ อ่าอันนี้เบาๆเบาๆนี่เขาเร่งอยู่แค่นี้ อ่าเร่งอีก ผมชอบตรงที่ว่าเวลาเราเร่งเสร็จปั๊บเนี่ยเราไม่ต้องมาจับคันเร่งตลอดพอเร่งเร่งถอยหลังนี้นะ เอออันเนี้ยเขย่านิดนึงนะให้มันลงสลักมันพอดีเดี๋ยวพอเร่งเร่งได้ระดับเลเวลที่เราต้องการเสร็จปั๊บเร่งมาอย่างนี้ปุ๊บ เนี่ยเห็นไหม แล้วจับสองมือแบบอย่างนี้ได้เลยนะเวลาเราเดินไปจี้ถนนก็แป๊บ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 นะเดินใส่บูทนะลงไปนะแล้วก็จี้อย่างนี้จี้อย่างนี้นะเดินถอยหลังจี้อย่างนี้ได้เลยเฮ้ยมันว่ะ เห็นไหมปึ๊บ อ่า ดูเห็นไหม ก็ประมาณนี้โชคดีที่มีใหม่นะเพื่อนๆก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยเนาะคิดว่าน่าจะได้ยินใครสนใจนะครับก็ทักทายมาได้นะครับจากบ้าน NB เครื่องมือช่างสวัสดีครับอ่ะไปเก็บเตรียมส่งให้พี่ปัญญาพลเออเมื่อกี้ลืมบอกว่าใส่สลักตรงเนี้ยใส่ยังไงแต่มันไม่ยากหรอกมีสลักอยู่นะเสียบเข้าไปก็ดึงสลักออกแล้วแล้วพอตรงปั๊บก็ปล่อยเข้าก็ง่ายๆไม่มีอะไรยากนะครับก็เดี๋ยวเพื่อนได้ไปก็เดี๋ยวไปทดลองใช้นะครับส่วนใครสนใจก็สามารถสั่งมาได้นะจากบ้าน NB เครื่องมือช่าง